นำพี่นำน้องเข้าสู่รายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องไปย้อนรอย ความเป็นมาของจังหวัดจังหวัดหนึ่งครับที่เคยได้เป็นดินแดนในปกครองเป็นกรรมสิทธิ์ของไทยหรือว่าสยามในยุคอดีต ดินแดนหม่องนี้อยู่ไสมาครับพี่น้องเข้ามาไปนำฮอย ความเป็นมาพื้นที่หม่องนี้นำกัน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าพระราชทานชื่อ เมืองใหม่ให้กับสองเมืองที่อยู่ในเส้นลุงหรือว่าลัติจูดเดียวกัน แต่อยู่คนละฝั่งอ่าวไทยให้เป็นเมืองคู่กัน คือเมืองนางล่มเป็นเมืองประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกกับเกาะกง ส่วนเกาะกงนั้นให้มีนามว่าปัจจันตะคีรีเขต ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออก เพื่อให้มีสื่อที่คล้องจองกัน มีประกาศใส่เมื่อวันอังคารที่ 26 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2398 ในสมัยนั้นเมื่อฝรั่งเศสยึดยวนหรือว่าเวียดนามและเขมรได้แล้วก็พยายามลุกเข้าลาว ซึ่งอยู่ในความปกครองของสยาม และก็ได้พยายามบีบสยามทุกวิถีทาง โดยถือว่ามีอาวุธที่เหนือกว่า เมื่อเกิดกบฏห่อขึ้นในแคว้น12จุไทยและสยามกำลังสิยกกำลังไปปราบ ฝรั่งเศสก็ชิงส่งทหารเข้าไปปราบก่อน แล้วอ้างว่าเพื่อซอยสยาม แต่เมื่อปราบห่อได้แล้วฝรั่งเศสก็บ่ยอมถอนทหารออก ถือโอกาสยึดครอง เพราะมีเป้าหมายที่สิยึดดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมด ในที่สุดประวัติศาสตร์ที่คนไทยสิต้องจดจำก็คือมื้อวันที่ 13 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2436 ซึ่งได้เกิดวิกฤตการณ์รศ. 112 ขึ้น เมื่อฝรั่งเศสส่งเรือรบสองลำฝ่าแนวยิงของป้อมพระจุลเข้ามาจอดหน้ากงสุลฝรั่งเศสในกรุงเทพ และก็ยังเรียกเอิ้นเรือรบจากฐานทัพในไซง่อนอีก10 ลำ มารวมกันปิดอ่าวไทย ต่อมาก็ได้ส่งทหารขึ้นยึดเกาะสีชัง เมื่อมื้อวันที่ 27 กรกฎาคม จนการค้าขายต้องหยุดชะงักลงหมด และก็ได้ยื่นเงื่อนไขให้สยามถอนทหารออกจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมดภายใน1 เดือน และก็ให้วางเงินทันที3 ล้านฟรัง ยื่นข้อเรียกร้องให้สยามตอบภายใน 48 ชั่วโมง รัฐบาลสยามฮู้ดีว่าข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสเป็นเรื่องบ่ยุติธรรม แต่กะบ่อาจปฏิเสธได้ และก็ได้พยายามต่อรองบ่ายเบี่ยงแต่ก็บ่สำเร็จ ในที่สุดก็ต้องยอมลงนามในสัญญาข้อเรียกร้องของฝรั่งเศสในมื้อวันที่ 3 ตุลาคม และในระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายออกสำรวจปักปันเขตแดนนั้น ฝรั่งเศสขอยึดเมืองจันทบุรีไว้ก่อน เพื่อให้สยามปฏิบัติตามสัญญา ทั้งนี้เพราะฝรั่งเศสเห็นว่าจันทบุรีเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ซึ่งสยามกะต้องยอมให้ฝรั่งเศสอีก ฝรั่งเศสได้ยึดจันทบุรีตั้งแต่ช่วงปีพุทธศักราช 2436 แต่เมื่อปักปันเขตแดนเสร็จสิ้น ฝรั่งเศสกลับหน่วงเหนี่ยวประวิงเวลาและกะบีบคั้นให้สยามเซ็นสัญญาอีกฉบับหนึ่ง โดยย่อมยกดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขง ซึ่งได้แก่เมืองหลวงพระบางฝั่งขวาและก็เมืองจำปาสัก โดยฝรั่งเศสสิย่อมผ่อนคลายสิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้ การผ่อนคลายนี่หมายถึงยกให้แก่คนเอเชียในบังคับของฝรั่งเศส แต่บ่ยอมยกเลิกแก่คนฝรั่งเศส สยามในเวลานั้นก็ต้องยอมอยู่ดี และก็ได้เซ็นสัญญาตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้องนี้ เมื่อมื้อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2446 เพื่อแลกกับจันทบุรีกลับคืน แต่แล้วชั้นเชิงแบบหมาป่าก็ยังบ่จบสิ้น เพื่อเป็นหลักประกันให้สยามปฏิบัติตามสัญญานี้ ฝรั่งเศสได้ขอยึดจังหวัดตราดและก็เกาะทั้งหลาย ตั้งแต่แหลมสิงห์ในอำเภอแหลมงอบ รวมทั้งเกาะกง ซึ่งขณะนั้นคือจังหวัดปัจจันตคีรีเขตของสยาม ให้อยู่ในความปกครองของฝรั่งเศส และต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายทำการสำรวจเส้นพรมแดนตามสัญญานี้ให้กับฝรั่งเศสเสร็จสิ้นเสียก่อน ฝรั่งเศสจึงสิยอมถอนทหารออกจากจันทบุรี ในเทื่อนี้สยามกะจำเป็นต้องยอมคือเก่า การสำรวจได้เสร็จสิ้นลงในมื้อวันที่9 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2447 ฝรั่งเศสจึงยอมถอนทหารออกจากจันทบุรีในมื้อวันที่ 12 มกราคม ต่อมาความอยากได้ดินแดนสยามของฝรั่งเศสก็ยังบ่จบสิ้น ได้มีจิตรกรฝรั่งเศสผู้หนึ่งชื่ออองรี ได้เขียนรูปนครวัดนครธมไปเผยแผ่ ฝรั่งเศสเห็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยอยากได้ไว้เป็นสมบัติของตัวเอง รวมทั้งอยากได้ทะเลสาบเสียมราฐ อันกว้างใหญ่ซึ่งเป็นแหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ จึงเสนอแลกตาดกับเสียมราฐพระตะบองและกสีโสพลซึ่งเป็นมณฑลบุรพาของสยาม สยามอยากได้ตาดซึ่งมีคนไทยอยู่ขึ้นมาจึงได้ยอมอีก ในสัญญาฉบับใหม่ที่ลงมือวันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2449 โดยไทยต้องยกมณฑลบุรพาอันประกอบด้วย พระตะบองเสียมราฐและกสีโสพลให้แก่ฝรั่งเศส เพื่อแลกกับอำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลย รวมทั้งจังหวัดตราด ตั้งแต่แหลมสิงห์ไปจนถึงเกาะกูดแต่บ่ยอมขึ้น จังหวัดปัจจันตคีรีเขตให้ ก็เป็นอันว่าจังหวัดปัจจันตคีรีเขตหรือเกาะกงจึงต้องหลุดไปอยู่กับฝรั่งเศสตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขมรในขณะนี้ ตอนนี้คนไทยที่บ่ยอมอยู่ใต้การปกครองของฝรั่งเศสได้สละบ้านเฮือนย้ายมาอยู่ที่เกาะกูดและกาที่จันทบุรีเป็นจำนวนมาก คนเขมรจากเมืองต่างๆจึงได้ย้ายเข้ามาแทนที่ ปัจจุบันนี้ในเกาะกงปรากฏว่ามีชาวไทย25%เท่านั้น ชาวไทยในเกาะกงจึงมีสำเนียงเว้าจาแบบเดียวกันกับชาวจังหวัดตราด เกาะกงในช่วงปีพ.ศ. 2506 ได้มีการออกกฎห้ามชาวเกาะกงเว้าภาษาไทย โดยสิมีการปรับเป็นคำคำละ25 เรียว และก็ห้ามมีเงินไทยและห้ามมีหนังสือไทยอยู่ในบ้าน หากเจ้าหน้าที่พบพ้อก็สิถูกทำลายให้สิ้นซาก ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2507 ค่าปรับการเว้าภาษาไทยได้เพิ่มขึ้นเป็น50 เรียว แม้ชาวไทยในเกาะกงสิถูกกำจัดสิทธิ์ทางภาษาวัฒนธรรมและประเพณี กะมีคนเฒ่าคนแก่ที่ยังรักษาประเพณีและกะเอกลักษณ์การใช้ภาษาไทยไว้อยู่จนถึงปัจจุบัน ครับพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ขาบเกี่ยวปัญหามาตั้งแต่ยุคอาณานิคม ที่ฝรั่งเศสได้เข้ามาครอบครองพื้นที่ในเขตอินโดจีน จังเหตุให้เกิดเรื่องยุ่มยิ้มข้อพิพาทมากมายก่ายกองแหละครับตามมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ใบบุญกะเพียงแต่หยิบยกมาบอกเล่าเว้าต่อสู่พี่น้องฟังเพื่อลำดับเหตุการณ์บ้านเมืองจากในอดีตสู่ปัจจุบันได้บอกได้เว้าได้เล่าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ